สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้ในวันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำวิธีการตีตะปูเล็กๆแบบนี้นะเนี่ยนี่ประมาณหนึ่งทับสองนะ ตียากนะตะปูเล็กแบบเนี้ยเวลาจับจับยาก ตีตีไม่ยากจับจับยากเนี่ย จับ เนี่ยเห็นไหม ไม่ได้ถ้าเกิดเราจะใช้ยาวกว่านี้ก็ไม่ได้อีกบางทีเราต้องการตีงานนะมันเป็นแผ่นบางๆนะเราไม่ต้องการให้ ด้านคมเนี่ยมันโผล่ลงไปข้างล่างใช่ไหมให้มันแบบกินเนื้อไม้อยู่พอดีอะนะ หรือเนื้อพลาสติกแบบเนี้ยอะไรก็แล้วแต่ นะวันนี้ช่างแขกจะมาบอกวิธีการ ตีง่ายๆครับผมนะนี่ครับมีแค่นี้นะหาเศษกล่อง อะไรก็ได้กล่องกระดาษเนี่ยแข็งๆให้ปล่อยเป็นแข็งๆนะ ถ้าเกิดเป็นลังลังอ่อนๆไม่ได้นะเพราะว่ามันจะทำให้ตะปูไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ขอให้เป็นแบบ กล่องอะไรแข็งๆแล้วนี่นะได้หมดนะครับที่เราซื้อมาแล้วใช้เป็นกล่องนมอะไรก็ได้นะได้หมด วิธีการทำนะแค่นี้เองนะตัดนี้นะ นี่แค่นี้เอง นะแค่นี้นะ แล้วก็ตัดตรงนี้นิดนึงครับเพื่อจะเอา ตะปูใส่ตรงนี้นะเห็นไหม มันจะได้ง่ายขึ้นเดี๋ยวดูวิธีการตีเนาะไม่ได้ยาก บางทีเราจับยากเราทำง่ายๆแบบนี้นะใครก็สามารถทำได้ไหม นี่ตะปูมันจะโผล่มาเนี่ย โผล่มาแบบนี้นะตีเลยครับผม แล้วก็ดึง ได้หมด ถ้าเป็นแบบนี้คลิปก็จับยากครับผม ใช้แบบเนี้ย ถ้ารูแถวนี้มันพังนะรูมันกว้างแล้วก็สามารถตัด ตัด ตัดตรงนี้นะฮะเห็นไหมตัดออกแล้วก็ ตัดตรงนี้เพิ่มนิดนึง นี่ ตีไป ครับผม ไม่ได้ยากครับบางทีอ่ะเราจะตีใช้งานใช้อะไรนะนะโอ้ตีโดนมือโดนอะไรเงี้ย มันน่าแบบปวดหัวมากเลยใช่ไหมฮะ เอาว่าเอาวิธีง่ายๆของช่างแขกไปใช้ใช่ไหม ใครๆก็สามารถทำได้แล้วแบบนี้ ต้องโดนมือตัวเองผมว่าแม่บ้านก็สามารถทำได้ ผมว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะที่จะตีตะปู สั้นๆแบบนี้นะ ก็สามารถ เอาวิธีของช่างแขกไปใช้ได้นะครับผมนะนี่ครับใครๆก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกหน่อยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบสวัสดีครับ